NinNai Channel
นี้อยู่กับช่องนินนา Channel วันนี้เราจะมารีวิวของเล่น
ไหนครับไหน อันนี้นะคะเป็นนาลานะคะเป็น ถ้าดูไม่ผิดเนี่ยมันคือ
วิ
Magic Slime Fancy นะคะในหนึ่งชุดเนี่ยเขามีของนะคะมาให้ในกระปุกนี้เลยนะคะเบื้องต้นเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลย
เรามาเปิดกันเลย นี่ ที่ร้อย
นี่นะคะมีที่ร้อยมีตัวนี้น่าจะเป็นน้ำยาทำสลามนะใช่มันเขียนว่าสลาม แล้วก็มีมีด
ที่คน แล้วอย่างสุดท้ายเป็นตัวนี้
เป็นสลามนะคะเบื้องต้นเราก็รีดๆให้มันเข้าไปก่อนแกะได้เลยค่ะเขามีวิธีบอกไหมอ่ะ
ไม่มีนะ
น่าจะแกะทางนี้ นินแกะได้เลย
คุณ เทใส่ในนี้ใช่ไหม
พี่นะคะก็เลือกว่าเป็นสีเขียว แล้วก็จะแกะใส่ ตัวกระป๋องนะคะที่เขาให้มาเลยบีบใส่เลยค่ะเพื่อนๆบีบทั้งหมดเลยนะคะนินรีดรีดรีดอย่าเพิ่งทำแบบนั้นลูกหนูต้องรีดตรงข้างท้ายตรงนี้ให้มันลงไปก่อนแล้วตรงอื่นมันจะง่ายมาก ใช่ รีดลงเลยลูกรีดลงไปเลยไม่ใช่หนูไม่ได้กดอย่างนั้นหนูรีดลงไปสิ นั่นแหละ รีดลงไปเลยลูก แล้วหนูก็ใช่รีดลงไปเลยค่ะ พี่นินแกะอย่างถัดไปเลยเดี๋ยวอันนี้คุณแม่รีดให้พี่นินแกะอย่างอื่นเลย
นี่เหรอ
นี่นะคะขั้นตอน
น้ำยาทำสลาม
ยาทำสลามค่ะ
ซื้อมาในราคา119 บาท
อันนี้นะคะชิ้นละ119 บาทนะคะ
ใน พี่นินใช้ตังตัวเองซื้อ ได้แล้ว เราไม่รู้นะว่าทำยังไงมั่งไม่เสร็จ
แล้วก็เทน้ำใสๆนี้ลงไปเลยนะคะ
ค่อยๆเทหรือเปล่า
เทลงไปเลย หมาว่าเทลงไปเลยแล้วมันต้องคน เทลงให้หมดเลยแล้วรูดเลย อ้าวแล้วคราวนี้ก็ถึงวิธีโคเลโคเลกันได้เลยค่ะอย่าเอามือไปโดนมันนะโอเคเอาโคเลโคเลได้เลยค่ะ นี่นะคะคนเลยคนก่อนดีนะมันยังไม่เข้ากันเลยลูก
โอ้
เอาคนเลย คนให้เข้ากันลูก
นี่ทำสลามเหรอ
นินทำสลาม คนเลยคนเร็วๆเลย นี่นะคะ เอาคนเลยมันน่าจะยังไม่เข้ากันนะ
นี่ทำอะไรอยู่สลาม
อ้าวจากนั้นพี่นินก็จะใส่เม็ดอันนี้ลงไปใช่ไหม
ใช่
อ้าวใส่ลงไปเลยค่ะ นี่นะเพื่อนๆสลามพี่นิน นี่โรย
เยอะได้ไหม
เม็ดลงไปแล้วก็จะทำวิธีการคนเลยค่ะ อุ๊ย ไหนมาเขาดูหน่อย ว้าว เข้ากันยัง
น้องขอทำคลิปด้วย ไม่เปื้อนเลยนะคะไม่ติด
ไงจะต้องคนๆกัน
เข้ามาเร็ว พี่นายมาด้วยนายมาเร็ว นี่พี่นายมาแล้ว เราจะมาลองจับกันนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเหนียวอยู่ก็ต้อง
วันนี้นายมีเบเบมาใหม่
อ่ะพี่นินจับเลย
คนต่อ ก่อน
เอาหยิบมาให้เพื่อนๆดูเลยว่ามันเป็นยังไงแล้ว
คนหน่อย คนหน่อย
นี่นะคะเพื่อนๆสามารถหาซื้อได้นะคะ
ขาคนหน่อย
ในสลามรุ่นนี้เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้เลยนะ ยืดอย่างนี้เลย ไหนยืดให้เพื่อนๆดูหน่อย
จิ้วยืดได้ยาวไหม ลองสิ
นี่นะคะ สวยงามได้เป็นสีเขียวเลย
ขอยาวหน่อย
เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ EP 2 นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัว ลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ที่ช่อง NinNai Channel นะคะ
ชาแนลบ๊ายบา
บ๊ายบา ย
ย